สวัสดีคุณผู้ชมคลิปนี้ด้วยนะครับ จะไม่อยากทำแอนิเมชันเท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะเสียเวลาเยอะ เลยเพียวๆอย่างนี้เลย ดูหน้าหล่อๆไปกัน ยังติดตลกได้อีก แต่หัวข้อนี้ไม่ตลกเลย เรื่องราวนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวานอัปเดตริมารุใครที่ดู stream ย้อนหลังก็น่าจะรู้กันดีโอเคแต่เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังอีกทีครับว่าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไง ผู้เสียหายนะครับก็คือ Developer ท่านหนึ่งเป็นคนไทยด้วยนะครับ เขาขอชื่อว่า dev สุดหล่ออ่ะผมจะเรียกว่า dev สุดหล่อแล้วกันนะในคลิปนี้ dev สุดหล่อท่านนี้เนี่ยเขาโดนทีม Boss Studio หรือไลโต dev ที่ทุกคนรู้จักกันไม่จ่ายค่างานครับที่จ้างไว้ แต่จริงๆยังมีอีกเยอะนะครับที่โดนเหมือน dev สุดหล่อท่านนี้ แต่ถ้าที่รู้มาคือ dev สุดหล่อท่านนี้เขาเป็นฟรีแลนซ์ครับเลยสามารถเปิดเผยได้ ทุกอย่างครับเริ่มจากความไว้วางใจนะครับ เพราะ Boss Studio เนี่ยเป็นเกมค่ายยักษ์ใหญ่ของแพลตฟอร์ม Roblox ใช่ไหมครับ ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นผ่านๆไปแล้ว ผมก็ทำประวัติให้เรียบร้อยแล้ว และ CEO ที่โคตรรวยเหมือนกันเศรษฐีเลย CEO นี่เป็นเศรษฐี และมีเครดิตโคตรเยอะใครก็ต่างไว้วางใจเรื่องการจ่ายเงิน ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ แต่การไว้ใจในครั้งนี้ครับกลายเป็นปัญหา แรก ๆก็จ่ายตรงเวลาปกติ จ่ายก็คือจ่ายไม่มีแบบค้างงวด หรือไม่มีช้า แต่พักหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่อัปเดต 67 หรืออัปเดต Breach เทพมรณะของ Last Stand นะครับ ก็เมื่อ 2 เดือนที่แล้ว ทางไลโตเนี่ยก็ยังค้างยอดจ่ายกับ dev สุดหล่อท่านนี้ เป็นมูลค่าแสนกลางๆ Robux จะไม่พูดเต็มยอดเต็มแล้วกัน แล้วพอ dev สุดหล่อนี้จะทวงทางไลโตเองก็ได้เปลี่ยนเรื่องคุย หรือไม่ก็สั่งงานเพิ่ม ทาง dev สุดหล่อก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับ เพราะว่ารู้ว่ายังไงก็จ่ายก็เลยทำงานใหม่ให้เลย โดยแบบไม่คิดอะไรตอนนั้น แต่พอเวลาผ่านไปนะครับ เดือนหนึ่งทาง dev สุดหล่อก็ได้ทำการทักท้วงค่าใช้จ่ายจากไลโตว่าเออ นี่มันก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนะ ไหนค่าใช้จ่ายที่เราตกลงกันไว้ ทางไลโตเนี่ยก็ได้มาลูกเล่นใหม่ นั่นก็คือบอกว่าแพงไปทั้งที่ก็ตกลงกันไว้แล้วว่า เท่านี้เท่านี้แล้วก็ขอส่วนลดอีก โอ้โหโคตรสุด และทาง dev สุดหล่อเองเนี่ย ตอนแรกก็ไม่ยอมเท่าไหร่ครับว่าทำงานทั้งทีเนี่ยก็เสียเวลาไปตั้งเยอะ เสียทั้งแรงกาย เสียทั้งแรงใจ แล้วทางไลโตเองเนี่ยก็ได้ปัดตกเรื่องนี้ไปเลยครับแบบดื้อๆเลย เรื่องจ่ายเงินก็คือปัดทิ้งไปเลย ไม่พูดถึงอีกเลย แถม และยังมาชวนทำโปรเจกต์ใหม่อีกของเกมไลโตเองที่ไม่ใช่ในเครือ The Boss กับเกมในเครือ The Boss เตะบอลเกมหนึ่งแบบชิดเค ใจเองมันได้วันไลโตขอคารวะเลย และงานที่เวลาไลโตสั่งนะครับ คือสั่งแบบขอ 1-2 วันได้ ไม่ใช่แบบรายอาทิตย์นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า ALS อัพทุกอาทิตย์ แล้วงานที่ต้องส่งคือภายในวัน 2 วันต้องรีบทำเพราะไม่นั้นเดี๋ยวไม่ทันอัปเดตเร่งงานไม่พอยังขอลดค่างานอีก และยังไม่พอยังไม่จ่ายอีก 3 เด้ง ถ้าตียอดรวมนะครับที่ไลโตะค้างกับ dev สุดหล่อท่านนี้ ภายใน 2 เดือนที่ผ่านมา ก็เป็นยอดประมาณถ้าตีเป็นเงินบาทนะครับ 90,000 บาท เป็นเงินไม่น้อยนะครับ 90,000 บาทเนี่ยสำหรับ สายวงการนี้ และก็เป็นเงินไม่น้อยด้วยสำหรับ ใครบางคน และต่อมานะครับ อันนี้ทำผมเอาใจแตกสลายเลย นั่นก็คือเคลหรือคาเลบบีที่ใครรู้จักก็ตาม ที่ผมเคยอวยไปในคลิปประวัติ The Boss คือคนนี้เนี่ยเป็นไอดอลผมเลยครับ เป็นเหมือนศาสดาเลย เป็น ดังเทพเจ้าของ Nuaydon เลย เพราะว่าคนคนนี้ชุบ Last Stand จากยุคแบมสปอตมาได้ พี่แกเนี่ยได้จ่ายของ dev สุดหล่อไปนะ แต่ไม่ได้จ่ายของ dev ที่ทำ map raid ฟรีเลน อัปเดตฟรีเลน raid อัปเดตฟรีเลนที่ใครเคยเล่นกัน raid ฟรีเลนคือเฮียแกยังไม่ได้จ่ายนะ แล้วพอมารู้เรื่องนี้ทีหลังคือแบบ โห ไอดอลทำอย่างนี้ ไอซิลัมให้แล้ว และคนสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้ The Boss เอาจริงๆนะครับ เรื่องนี้ The Boss เองก็ ผิดเองด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าเอาแต่ทีมตัวเองไม่สนใจคนอื่นเลย ใครที่ไม่ได้อยู่ทีมตัวเอง หรือเป็นผู้พัฒนาระดับต้นๆของทีมตัวเอง คือไม่เอาสักบาทเลย The Boss คือรับทราบเรื่องนะ แต่ไม่ทำแบบจริงจัง ไม่สนใจ ไม่ active กับปัญหาที่มีอยู่ ผมไม่อยากเปิดแชทที่บอส เคล แล้วก็ไลโตะคุยกับ dev สุดหล่อเลยครับ มันบั่นทอนจิตใจคนที่รักสตูดิโอนี้จริงๆครับ แต่คลิปนี้ขอพูดถึงแค่ปัญหาพอ ถ้ายังไม่คืบหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเปิดหลักฐานทุกอย่างที่ผมมีเลย แบบไม่กักให้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ไม่จบแน่ ถ้ายังไม่จ่าย เดี๋ยวมาอีก EP หรือถ้ามีข้อมูลจาก dev คนอื่นมาเพิ่ม เพราะวง dev บอกว่าโดนกันหลายคนเลยครับ ไม่ใช่แค่ dev สุดหล่อท่านนี้คนเดียว dev คนไทยที่เคยร่วมงานกับทีม The Boss คือโดนหลายคนมาก หรือไม่ก็ dev ต่างชาติที่ยังไม่ได้ติดต่อ ผู้เสียหายคือมีเยอะเลยครับ เรื่องนี้ผมเคยได้ยินผ่านๆนะครับ กับเกม ARX แต่ไม่คิดเลยว่าจะไม่จ่าย อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปว่าเคยได้ยินข่าวอะไรแบบนี้มาแล้วจาก ARX แต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้แบบว่าไม่จ่ายเงินเลยกับงาน และบวกกับแชทที่ 3 ทหารเสือคุยกันอีกโหคือผิดหวังมากๆเลยครับ จากใจคนที่ทำช่องนี้เพราะ ชอบเกม ALS ถึงจะมี ด่ามีแซวกับเกมนี้หรือตัวทีมเอง แต่พอเห็นสิ่งนี้เข้าไปครับทำเอาสิ่งที่พูดเล่นไปเนี่ยกลายเป็นจริงซะงั้น เป็นเรื่องจริงที่ตลกร้ายมากๆ มันก็รู้สึกเฟลๆนิดนึงอะครับ กับที่ต้องมาเห็นเบื้องหลังที่เละเทะขนาดนี้ จากที่พูดว่าเละเทะแบบ เอาติดตลก แต่ตอนนี้คือมันเละเทะจริงๆครับ แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้บางคนอาจจะไม่สนใจหรือมองข้าม แต่ลองคิดนะครับ แบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเพื่อแลกกับเงินนะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยกับทำแต่งานไม่ได้เงิน คิดดูนะครับว่ามันแย่ขนาดไหน กับสิ่งที่เราลงแรงกายลงแรงใจไป แต่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลย ก็เหมือนกับเวลาคุณไปเรียนนะครับ แบบว่าคุณทำงานส่งครู แต่ครูไม่ให้คะแนนคุณ คุณจะรู้สึกไงล่ะ แล้วครูเขาก็ไม่ตอบด้วยว่าเพราะอะไรถึงไม่ให้คะแนน มัน feel นั้นเลยครับ ก็ ผมฝากไว้คิดแค่นี้แหละครับ เจอกัน